สวัสดีครับได้เวลาการตรวจสอบสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์กับผมittipatปิ่นละโรจน์วันนี้มาพร้อมกับการจับตาเส้นทางของพายุไห่เฉินเทพเจ้าแห่งท้องทะเลที่จีนเป็นผู้ตั้งชื่อให้ญี่ปุ่นกำลังประเมินนะครับว่าพายุลูกนี้จะพัฒนาตัวกลายเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นที่มีความรุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์รอบ100ปีครับและจะทำให้เกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่ส่วนสภาพอากาศในไทยนั้นยังคงทรงๆตัวโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักในไทยยังไม่มีนะครับมีเพียงฝนที่จะเกิดขึ้นตามแนวร่องมรสุมที่เลื่อนผ่านมาไล่เลียงและติดตามประเด็นสภาพอากาศไปพร้อมๆกันครับ กรมอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นออกประกาศเตือนนะครับว่าไต้ฝุ่นไห่เฉินมีแนวโน้มที่จะขึ้นถล่มทางญี่ปุ่นทางตอนใต้ด้วยความแรงที่สุดในประวัติศาสตร์เกือบรอบ100ปีและคาดการณ์ว่าในช่วงที่ขึ้นฝั่งจะมีความเร็วลมกระโชกใกล้จุดศูนย์กลางสูงสุด 80 เมตรต่อวินาทีหรือ 288 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเข้าถล่มในหลายพื้นที่หลายจังหวัดตั้งแต่ช่วงเช้าวันเสาร์ที่ 5 กันยายนจนถึงเย็นวันที่ 7 กันยายนนะครับและหากเปรียบเทียบไต้ฝุ่นในอดีตที่เข้าถล่มสนามบินคันไซที่ผ่านมานั้นมีความเร็วลมเพียงแค่ 58 เมตรต่อวินาทีโดยสถิติสูงสุดของความเร็วลมกระโชกสูงสุดนั้นเกิดขึ้นที่จังหวัดคาโกชิมะ 78.9 เมตรต่อวินาทีและที่เมืองอามามิเมื่อปี 1970 พายุไต้ฝุ่นนี้อาจจะเป็นลมที่มีความสูงเกินระดับนี้นะครับและเป็นไต้ฝุ่นที่มีความอันตรายรุนแรงที่สุดที่เคยเกิดขึ้นมาก่อน กรมอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นยังแนะนำประชาชนให้หลีกเลี่ยงการอพยพในระหว่างที่มีลมแรงนะครับและเตือนคนไทยในคิวชูโอกินาวาและจูโกโกะครับให้เฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ในปี 2019 หรือว่าปี 2562 ญี่ปุ่นเผชิญกับซุปเปอร์ไต้ฝุ่นฮากิบิตนะครับที่ถือว่ารุนแรงในรอบ 6 ทศวรรษหรือว่ารอบ 60 ปีครับสร้างความรุนแรงและความเสียหายอย่างหนักให้กับพื้นที่ทางใต้ของญี่ปุ่นครับและมีผู้เสียชีวิตทั้งหมด 49 รายด้วยกันนะครับในช่วงที่ซุปเปอร์ไต้ฝุ่นนั้นเคลื่อนผ่านจากหมู่เกาะมาเรนาซึ่งเป็นพื้นที่ที่ไม่มีประชาชนอาศัยอยู่นะครับความรุนแรงของลมนั้นใกล้จุดศูนย์กลาง 260 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับแต่ในช่วงที่เคลื่อนผ่านทางตอนใต้ลดกำลังลงมาเหลือเพียง 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับและหากเปรียบเทียบความรุนแรงของพายุฮากิบิสนั้นเทียบความรุนแรงเท่ากับพายุเฮอริเคนระดับ 5 ครับโดยพายุฮากิบิสนั้นพัฒนาจากคลื่นความร้อนที่อยู่ห่างจาก 200 ไมล์ทางเหนือของหมู่เกาะมาแชลในช่วงของเดือนตุลาคมวันที่ 2 นะครับหลังจากนั้นก็ได้พัฒนาตัวกลายเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นและเคลื่อนเข้าประชิดทางชายฝั่งภาคใต้ ของญี่ปุ่นครับสร้างความเสียหายอย่างหนักโดยเฉพาะภาพที่เกิดขึ้นจะเห็นว่าทั้งสนามบินน้ำท่วมพื้นที่ของสถานี รถไฟชินคัน
Near the Chikuma River.
เซ็นครับรถไฟใต้ดินที่ถูก
Three people have been rescued, but three others remain missing.
น้ำท่วมครั้ง ใหญ่ลงไปในพื้นที่ของสถานีรถไฟรวม
In Tagajo City, Miyagi Prefecture,
ถึงความเสียหายที่เกิดขึ้น เป็นวงกว้าง
houses and roads have been flooded after a nearby river overflowed its embankment.
ในพื้นที่ของ ญี่ปุ่นครับและในครั้งนั้นญี่ปุ่นก็ได้รับคำ ชื่นชมจากนานา
Two men are missing after being swept away by river water.
ประเทศรวมถึงประเทศไทยนะครับว่าสามารถจัดการกับภัยพิบัติได้เป็นอย่างดีครับซึ่งพายุที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบททดสอบที่ญี่ปุ่นกำลังเผชิญกับภัยธรรมชาติที่อาจจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้แล้วก็อาจจะกลายเป็นภัยธรรมชาติครั้งใหญ่ตามที่มีการคาดการณ์ครับกลับมาที่สภาพอากาศในประเทศไทยในช่วงวันหยุดยาวนี้โอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักมากในพื้นที่บริเวณประเทศไทยตอนบนภาคเหนือกับภาคอีสานนั้นไม่มีโอกาสนะครับปัจจัยที่ก่อให้เกิดฝนมีเพียง2ปัจจัยที่เวลานี้ก็คือร่องฝนที่พาดผ่านอยู่บริเวณของพื้นที่ภาคกลางภาคอีสานตอนล่างและภาคตะวันออกครับรวมถึงอีกหนึ่งปัจจัยมรสุมทางด้านตะวันตกเฉียงใต้ลมประจำฤดูฝนที่ไม่ได้มีกำลังแรงนะครับเพราะฉะนั้นฝนจะเกิดตามแนวร่องมรสุมที่พาดผ่านในพื้นที่ภาคกลางภาคอีสานตอนล่างและภาคตะวันออกครับจะเป็นฝนตกหนักนะครับไม่ได้ฝนตกหนักมากรวมถึงฝนปานกลางเช่นเดียวกับมรสุมทางด้านตะวันตกเฉียงใต้หลังจาก 5 กันยายนก็จะเป็นตัวเด่นขึ้นมาทางด้านรับลมก็จะมีโอกาสเกิดฝนตกได้มากกว่าพื้นที่อื่นๆนะครับในขณะที่ร่องฝนนั้นก็จะขยับขึ้นไปอยู่บริเวณของพื้นที่ประเทศไทยตอนบนภาคเหนือกับภาคอีสานตั้งแต่ 6 7 และ 8 กันยายนครับและรอบนี้ก็มีโอกาสที่จะพาดผ่านขึ้นไปถึงเวียดนามครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ยังไม่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกแล้วก็ให้ปริมาณฝนที่เป็นปริมาณมากครับกรมอุตุนิยมวิทยาก็ให้คาดการณ์พื้นที่ที่จะเกิดฝนเอาไว้นะครับสำหรับในพื้นที่ภาคเหนือครับก็ได้แก่พื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์พิจิตรสุโขทัยกำแพงเพชรจังหวัดตากและจังหวัดแม่ฮ่องสอนส่วนภาคอีสานครับมีฝนตกหนักบางแห่งในพื้นที่นครราชสีมาบุรีรัมย์และจังหวัดสุรินทร์ครับภาคกลางมีฝนตกหนักบางแห่งและก็ฝนฟ้าคะนองในพื้นที่ราชบุรีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีอยุธยาลพบุรีและจังหวัดสระบุรีครับส่วนภาคตะวันออกมีฝนตกหนักบางแห่งในพื้นที่นครนายกปราจีนบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดครับส่วนพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยครับมีฝนตกหนักบางแห่งสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงและจังหวัดสงขลาครับพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกอันดามันครับมีฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักบางแห่งพังงาระนองกระบี่ตรังสตูลและจังหวัดภูเก็ตนะครับส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับมีฝนฟ้าคะนองกระจายครับโดยฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ถึงร้อยละ 60 ของพื้นที่โดยเฉพาะกรุงเทพมหานครมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกได้ทุกวันนะครับแต่ว่าเป็นฝนในช่วงบ่ายถึงค่ำครับและทั้งหมดเป็นการตรวจสอบสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์ครับฝากคุณผู้ชมกด Subscribe ติดตามข่าวสารพยากรณ์อากาศครับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ